พี่คอยแท้แห้ง เออ สามครั้งแล้ว มาถือกล้องให้หน่อย
โทษนะคะ
สวยไหมล่ะ
ไปถ่ายกลางคืนไหมคะ
ภาพธรรมดา แทมสวัสดีครับวิกกี้ นะครับวันนี้
ออกกล่องนี้เลย
วิกกี้จะพาไปเที่ยว ก็ไปทำบุญเนาะ ไปทำบุญที่วัดนะครับวัดป่าศรีมงคล รัตนาวราราม แล้วก็อาจจะแวะคาเฟ่บ้างนะครับ โอ้ วันหยุดวิกกี้พาเที่ยวนะครับ ไปติดตามครับ นี่มาทางโอ้ดูสวยมากถนนต้นตาลนะครับ ถนนต้นตาล โอ้ ดาบวิชัยนะครับปลูกไว้ สวยมาก เป็นถนนสวยเส้นหนึ่งนะครับ ทางไป วัดป่าศรีมงคล รัตนารามครับ วัดถ้ำพญานาค ว้าวว้าว ถนนต้นตาล สวยงามมากนะครับ ขึ้นเรียง ทั้งสองฝั่งเลยซ้ายขวา ตอนนี้ เป็นช่วง แล้วก็มา เริ่มใหม่ ดูครับ โอ้โห สวยขยี้ใจ ต้นตาลดาบวิชัย ใครยังไม่เคยมา มานะครับ เส้นอุทุมพรปรางค์กู่
ซ้าย ที่
ว้าว
ก็ต้อง
ดูวิวทิวทัศน์นะครับ คุณมิกกี้มานั่งหน้าแล้ว ดูวิวสวยมาก ทางเข้าวัดนะครับ ตำบลโคกจาน วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม ทางเข้าวัดเลี้ยวซ้ายไปเลย ก็จะมีพญานาคนะครับ
อ๋อ อันนี้เคยไปแล้ว
หัว ใช่ ก็เคยมาอยู่
ปรับเปลี่ยนเรื่อยๆ
สวยมาก ทางเข้าวัด เมื่อกี้มองเห็น เยี่ยมมาก ไว้ไหมเนี่ย ขึ้นลาน เดี๋ยวมาวัดเด้ ถ้าเดี๋ยวมาวัดนี่เสียอารมณ์ดีเลยหมอนี่ คือไปวัดนั่นแหละ เห็นบ่ ก็สีนะ อารมณ์ดี
เรื่อยๆ แค่ต้องมีปัจจัย
เรื่อยๆ โอ้ สวย
เร็ว
มุมนี้สวยเมื่อกี้
เดี๋ยวตอนที่เขาทำงานเสร็จ เดี๋ยวจะพามาอัดใหม่นะ ไว้ตอนที่เขาทำเสร็จ
ทำเสร็จแล้วนิกกี้จะพามาอัดใหม่นะครับ แล้ว
ทำไปเรื่อยคิดไปเรื่อย
คนไปไหน แต่ก่อนเยอะแยะ
คนเบื่อวัดนี่มาเสมอ ข่าวมันหลายขนาดนี้เบื่อเลย ไปใจบ่ได้นะ เห็นเขาแม่งใจ
เงียบกริบเลยนะครับ
ไม่ได้บริจาคหลาย แต่ว่ามันเสียแรงตรงตรวจผู้ใดก็เจอผู้นั้นน่ะนะ ไม่เหลืออีกหลายอยู่นะ
เดี๋ยวก่อน ต้นไม้มันเอียงนี่ไงอะ ถาม มันเอียงเพราะอะไร ถาม เพราะยังไง เพราะอะไร เนี่ย
อ๋อ มันยื่นออกมาหาแสงลูก
ว้าวว้าว โอ้โห คุทธานาคี
แล้วจะไปสวน
โอ้ สวยมาก ไหนเมื่อกี้ ไปเดิน เมื่อกี้อย่าคว่ำดิ นี่เป็นร้านอาหารนะครับ ที่วัดมีสระน้ำมีเลี้ยงปลาให้อาหารปลาโอ้ กี้ดูนี่ให้อาหารปลา เดี๋ยวค่อยมา
อย่าขยับ
ไป
ปลา
เดี๋ยวค่อยมาให้
จะให้ทีหลัง
ไปไหว้พระก่อน
ทำอะไร
อร่อยนะนั่นกี้เคยกินไหม ตอนเป็นเด็กอร่อยมากชอบกิน หวานหวาน
อันนี้คืออะไร
ถอดรองเท้าด้วยครับ นี่ถอดแถวนี้เลยนี่
ถอดตรงนี้
นี่ถอดตรงเขาเขียนรองเท้านี่แหละ น่าจำได้
รองเท้านี่เขาบอกว่ารองเท้าอยู่ตรงนี้แค่
โอเค
ก็คือตรงนี้
โอเค
ไอ้ที่ถอด
ถือกล้องดีๆครับไม่ดี
นี่ชี อย่าวิ่งอย่าวิ่งกี้อย่าวิ่ง นี่ไงเจ้าอาวาสใช่ไหม เซียมซีป่ะ โอ้ ถือตั้งถือตั้ง อย่าคว่ำลงเลยถือตั้ง โอ้ ไป เหลือก็ถือให้มิกกี้ก่อน โอ้ สวยมาก วันนี้มีถ้ำนะครับ พญานาคโอ้ โอ้สวยมาก มีหินงอกหินย้อย มิกกี้ถือตั้งไว้ดิ เอาตั้งไว้ตรงมุมๆนี้ก็ได้เนี่ย นี่นี่ ไป นั่นแหละตั้งไว้ ไปไหว้เถอะ ไปไหว้ มันจะไม่มีสัญญาณนะ มาถือกล้องให้หน่อย
โอ้โทษนะคะ
สวยไหมล่ะ
ไปถ่ายกลางคืนไหมคะ
ภาพธรรมดาเนี่ย
คาถาขอทรัพย์อุ้ย น่าสนนะคาถาขอทรัพย์เนี่ย
สวยสวยสวยนะครับ หินงอกหินย้อย อู้ มีทางนี้ โอ้ พญานาคอยู่ในถ้ำ ถ่ายมามีเลย สุดยอด ปู่ฤาษี ภุชงค์ ปู่อนันตนาคราช วิสุทธิเทวานะครับ ถือจักรถือดาบ อันนี้ ใกล้ไป สวยมากนะครับ ใส่ไฟเข้าไปแล้วเนี่ย โอ้ อลัง อลัง เชิญมาเที่ยวนะครับ ทำบุญด้วย
เอาใส่ไหใส่ แล้วก็ล้วง
ที่เสี่ยงเซียมซี หนึ่งกับอะไรนะ
61
ฮะ
61
61 นะครับ พี่คอยแท้ แห้ง เออ สามครั้งแล้ว กี่ให้อาหารปลา ไหน มากินนิดนึง พอ พอ มิกกี้ให้อาหารปลาด้วย ใกล้ไป นู่น จับโยนอย่างนี้ที่ โอ้ ตัวไกลมันก็ไม่ได้กินหรอก โอ้ ตัวใหญ่มากเลย เออ โยนหนึ่งสอง เออ ใส่ถัง นี่ นี่ เออ ถังขยะนะ ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็พาไปครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ พาไปทำบุญไหว้พระนะครับ ที่วัดป่าศรีมงคลรัตนารามครับ ที่ตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เป็นถ้ำนะครับ สวยงามมากครับ อยากแนะนำนะครับ ถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมานะครับ เยี่ยมชมนะครับ คลิปหน้าลุงต่ายจะพากินพาเที่ยว ว่าทำกิจกรรมที่ไหนนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ลุงต่ายพาเที่ยวครับคลิปนี้